เนื่องในวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2564 ผมในฐานะตัวแทนสโมสรนิสิตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็อยากขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนและดูแลนิสิตในด้านต่างๆอยู่เสมอ โดยเฉพาะฝ่ายกิจการนิสิตและฝ่ายวิชาการที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับพวกเราเป็นอย่างมาก ทั้งนี้อาจารย์ทุกท่านก็ได้ให้การอบรมสั่งสอนความเป็นแพทย์ให้กับพวกเรา ทั้งในด้านความรู้ ทักษะ และคุณสมบัติของการเป็นแพทย์ แต่นิสิตจะเป็นแพทย์ที่สมบูรณ์แบบไม่ได้เลย หากขาดท่านอาจารย์ใหญ่และผู้ป่วยทุกคนที่เสมือนเป็นหนึ่งในตำราทางการแพทย์ที่ไม่สามารถหาได้จากที่ใด ทุกคนล้วนเป็นส่วนสำคัญที่สร้างเด็กคนคนหนึ่งให้เติบโตกลายเป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตได้ สมดังประโยคประจำวันไหว้ครูในปีนี้ คือ ครูแพทย์ผู้สรรสร้างวางรากฐานความเป็นแพทย์ ขอบคุณครับ
สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสวันไหว้ครูปีการศึกษา 2564 ผมก็จะขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆรุ่น 76 กล่าวถึงอาจารย์สั้นๆนะครับ ก็ตลอดระยะเวลา 1 ปีการศึกษาที่ผ่านมาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็รุนแรงมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้อาจารย์หลายท่าน หลายภาควิชา ต้องทำงานอย่างหนักในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนจากออนไซต์ไปเป็นออนไลน์ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนิสิตและความรู้ที่นิสิตจะได้รับจากการเรียนเป็นหลัก ผมและเพื่อนๆก็อยากจะขอบคุณอาจารย์มาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ทุกท่านในการทำงานทั้งด้านการดูแลผู้ป่วยและการจัดการเรียนการสอน ขอให้อาจารย์ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย แล้วก็สุดท้ายก็ขอให้สถานการณ์การแพร่ระบาดคลี่คลายโดยเร็ว ผมและเพื่อนๆจะได้กลับไปเรียนที่คณะ แล้วก็กลับไปเจอกับอาจารย์เหมือนเดิมครับ ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ ผมนายธีรพัฒน์จินดามลเลิศนะครับ ก็เป็นตัวแทนของนิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 3 หรือว่ารุ่น 75 นะครับ เนื่องในวันไหว้ครูปีนี้นะครับ ขอให้อาจารย์ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต มีแรงสอนแล้วก็ให้ความรู้กับนิสิตไปนานๆนะครับ ขอให้นิสิตรุ่นต่อๆไปน่ารักเหมือนพวกผมนะครับ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับที่ให้ความรู้แก่พวกผมนะครับสำหรับในระดับชั้นพรีคลินิกนะครับพวกผมจะนำความรู้นี้นะครับไปต่อยอดในชั้นคลินิกแล้วก็เติบโตไปเป็นหมอที่ดีในอนาคตครับ อีกทั้งนะครับ ตอนนี้ก็เข้าใจว่าเรามีการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด -19 นะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นะครับ แล้วก็ขอให้มีการปรับตัวไปในทางที่ดีขึ้นทั้งอาจารย์และก็นิสิตนะครับ สู้ๆครับอาจารย์
กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมตัวแทนนิสิตแพทย์ CU Medi รุ่นที่ 1 ก่อนอื่นเลยผมต้องขอถือโอกาสนี้นะครับ กล่าวแทนเพื่อนๆในห้อง ในการกราบขอบพระคุณอาจารย์ครับสำหรับหลายเดือนที่ผ่านมา ที่อาจารย์เนี่ยสอนเรามา ให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กับพวกเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ก็ตามเนี่ยแต่พวกเราสามารถสัมผัสได้ถึงความจริงใจ แล้วก็ความหวังดีที่อาจารย์มีให้ พวกเราครับให้คำมั่นสัญญากับอาจารย์ว่าเราจะเป็นนิสิตที่ดี ขยัน และก็จบออกมาเป็นแพทย์ที่มีคุณธรรมอย่างที่อาจารย์ทุกท่านเนี่ย เป็นแบบอย่างไว้ให้นะครับ ปีนี้นะครับอาจารย์ผมต้องขออนุญาตในการอวยพรอาจารย์ครับ ขอให้อาจารย์ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็ผมก็หวังว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะได้เจอกันบนแคมปัสเร็วๆนี้นะครับผมวันนี้ผมตัวแทน CU Medic รุ่นที่ 1 นะครับ ขอกราบสวัสดีอาจารย์อีกครั้งครับ สวัสดีครับ
กราบสวัสดีคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของเพื่อนนะครับมาร่วมอวยพรขอให้คณาจารย์ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับ ขอให้คณาจารย์ทุกท่านมีความสุขที่ล้นเหลือ แล้วก็มีความมั่งคั่งที่เหลือเฟือนะครับ จากการเป็นแสงสว่าง ชี้นำทางให้กับพวกผมที่เป็นศิษย์ของอาจารย์นะครับ ทางนี้นะครับพวกผมขออนุญาตกราบขอขมาคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าที่ผ่านมานั้นพวกผมได้ปฏิบัติตัวประพฤติตนอะไรบกพร่องไปนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้อุตส่าห์อุทิศทั้งกายและใจทุ่มเทในการสอนศิษย์คนคนหนึ่งสอนศิษย์นิสิตแพทย์ทุกๆคนเลยนะครับผม สุดท้ายนะครับผมจะขอให้คำมั่นสัญญาไว้ครับว่าจะนำความรู้ต่างๆ skill ต่างๆนะครับผมที่คณาจารย์ได้สอนมานำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมแล้วก็จะนำไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับสังคม เป็นแพทย์ที่เก่งและดีต่อไป ขอบคุณครับ
ครับ ก็เนื่องในโอกาสวันครูนี้ ผมขอเป็นตัวแทนของนิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 5 ทั้งรุ่น เพื่อกล่าวคำขอบคุณและความประทับใจให้แก่อาจารย์นะครับ ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาที่พวกผมได้เป็นนิสิตแพทย์จุฬาอยู่นั้น พวกผมมีความประทับใจอาจารย์ทุกๆท่านมาก ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ระดับชั้นพรีคลินิก อาจารย์ชั้นคลินิก รวมถึงอาจารย์หลายๆท่านที่ไม่ได้สอนผม พวกผมมีความประทับใจอาจารย์ทุกๆท่านมาก เพราะว่าอาจารย์ได้ให้ความรู้พวกผม ได้สอนทักษะในการตรวจร่างกาย ได้สอนทักษะในการดูแลผู้ป่วย รวมถึงให้แง่คิดต่างๆในการใช้ชีวิตและมุมมองต่างๆในการเป็นแพทย์ และอาจารย์หลายๆท่านได้เป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นแพทย์ด้วยครับ ซึ่งในฐานะนิสิตแพทย์นั้น อาจจะมีหลายๆอย่างที่ได้ทำผิดพลาดลงไป อาจจะทำให้อาจารย์ไม่สบายใจ และเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้บ้าง ผมขอเป็นตัวแทนให้อาจารย์ทุกท่านให้อภัยแก่พวกผมด้วยครับ และหลังจากนี้ต่อไป ผมขอให้อาจารย์ทุกๆท่านเป็นที่รักของนิสิตและเป็นตัวอย่างในการเป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ตลอดเวลา 6 ปีที่ผ่านมา พวกเรานิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 6 ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย ซึ่งสิ่งที่สำคัญในการจะเป็นแพทย์ที่ดีได้นั้น จะขาดไปไม่ได้เลย การที่พวกเราได้รับการสั่งสอนจากอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการดูแลรักษาคนไข้ และด้านคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อให้เข้าใจและมุมมองทั้งของแพทย์และของคนไข้มากขึ้น ในโอกาสนี้ผมขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่ตั้งใจสอนและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนิสิตแพทย์ เพื่อให้พวกเขาสามารถได้เป็นทั้งบุคคลและแพทย์ที่เหมาะสมกับสังคมในปัจจุบัน พวกเราหวังว่าจะสามารถนำสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดมา ประยุกต์ใช้เข้ากับชีวิตประจำวัน และการเป็นแพทย์ต่อไปได้ในอนาคตครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านก็เนื่องในโอกาสวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2564 นี้นะครับ ผมก็ขอเป็นตัวแทนของนิสิตแพทย์ชั้นคลินิกโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ มากล่าวขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ตั้งใจอบรมสั่งสอนพวกเรามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆนะครับ เพื่อให้พวกเราเนี่ยไปเป็นแพทย์ที่ดี แล้วก็เป็นคนดีต่อไปในอนาคตนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้อาจารย์ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรง และมีแรงสอนลูกศิษย์ต่อไปอีกหลายๆรุ่นนะครับ ขอบคุณครับ
เนื่องในโอกาสวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ ขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านที่คอยสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ คอยหล่อหลอมขัดเกลาให้นิสิตแพทย์เติบโตไปเป็นแพทย์ที่ดีในอนาคต ตลอดระยะเวลา 6 ปีที่เรียนอยู่ในรั้วแพทย์จุฬาแห่งนี้นะคะ ขอให้อาจารย์ทุกท่านค่ะสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆค่ะ ยิ่งในสถานการณ์แบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสวันไหว้ครูปี 2564 ผมในฐานะตัวแทนนิสิตแพทย์จากโรงพยาบาลศูนย์พระปกเกล้าจันทบุรี ขอกล่าวขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านที่ได้ให้ความรู้ตลอดระยะเวลา 3 ปีในชั้นพรีคลินิกครับ ทำให้พวกผมสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในชั้นคลินิกเพื่อการดูแลคนไข้จริงครับ ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว ในโอกาสนี้ผมขอแสดงความเคารพต่ออาจารย์ทุกท่านที่ยึดมั่นในหลักแห่งความเท่าเทียม และมองเห็นคุณค่าของคนทุกคนอย่างเสมอภาค ขอบคุณครับ